เอาละครับทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Buckshot แล้วมาดูกันว่าทุกคนเกมนี้ ผมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับเกมนี้มันเกี่ยวกับคาวบอยเว้ยเห็นไหมหลังปืนผมมันมีลูกซองนี่แหละครับทุกคน แล้ววันนี้ผมจะรอดูว่าผมจะได้ยิงหัวใครบ้างที่อยู่ในห้องนี้ <laughs> นั่นสิเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Buckshot นะครับผม ก็คือมันจะเป็นการดวลปืนกันนะครับมันจะมีทั้งลูกดีแล้วก็ลูกเสียด้วยนะส่วนใครที่ถูกยิงก็เตรียมตายได้เลย เริ่มจะสนุกแล้วทุกคนแต่ก่อนจะไปเล่นนะครับเราต้องหาห้องด้วยเว้ยแต่ว่าก่อนจะหาห้องเราอยากได้คนเยอะๆนี่ไงมาทุกคน รอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะเฮ้ยสไปเดอร์แมนนายไม่มาร่วมด้วยหรอ อีกคนเดียวเท่านั้นนะ เรามาดูกันว่าไอ้ผู้หญิงคนข้างๆเราเนี่ย เราจะได้ยิงมันหรือเปล่า เอาว่ะ3คนก็ได้ว่ะ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วเรามาดูซิว่าใครจะได้เป็นคนที่จะได้ยิงก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแจกนะ เฮ้ยเราจะได้อะไรบ้างไหนดูซิได้ที่ตัดกระบอกปืน อะไรอีก ได้เป็นยาเฮ้ยดีนะอันนี้ รอบนี้นะครับมีกระสุนแดง2แล้วก็ดำ4เลยถือว่าโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในการลั่นกระสุนแล้วมันไม่ออกโอเค มา วิเกมนี้ใครเป็นคนได้ยิงก่อนรอดู เฮ้ยต้องเป็นเราดิวะ ผมว่ารอบนี้นะเอาจากชัวร์ๆมันไม่น่าจะออก กระสุนแดงไหม มันไม่น่าออกกระสุนแดงเอาละใครจะเป็นคนเอากระสุนนี้ไป เฮ้ย เป็นผู้หญิงผมก็ไม่เอื้อเฟื้อนะครับผมขอเป็นผมก่อนละกันเพราะว่าโอกาสมันค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน มันไม่ออกจริงเอาละต่อไปเรามีโอกาสกระสุนดำเหลืออีกแค่3เท่านั้นกระสุนแดงเหลือแค่2ผมยังเชื่อมั่นในตัวเองครับว่า กระสุนดำมันจะออกมาที่ตัวเรา เอาสิ อึ๊บ เอ้ย ผิดพลาดไปนิดหน่อยโอ้ยเจ็บหน้าเลย บ้าจริงโอกาสเราหมดไปแล้วครับ ต่อไปคนด้านซ้ายมันคงจะนั่งขำเราสินะแต่ว่า เดี๋ยวผมเอาคืนบอกไว้เลยใครที่มายิงผมผมจะใส่คืนให้หมดเลยนะ คิดว่านายจะสู้เราได้หรอ เอ้ยนายต้องยอมแพ้เราไปตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อไหร่นายจะหยิบปืนขึ้นมาโอเคเฮ้ยมันเล็งไปที่ คนหัวสีขาวอ่ะ เอ้ย ตอนนี้ครับโอกาสกระสุนแดงเหลือ1แล้วก็กระสุนดำเหลือแค่3เท่านั้น เอาละ เอ้ยกินยาเลยเหรอ มันไม่เพิ่มนะ เพราะว่าเลือดนายก็เต็มอยู่เฮ้ยเฮ้ย มันเล็งใส่กันเลย ตอนนี้มีโอกาสน้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าผม หยิบขึ้นมา เอ้ยเมื่อกี้มันแย่งยาผมไปเหรอ เอาละคุณแย่งยาผมไปใช่ไหม ผมคงไม่ให้โอกาสคุณนะบอกไว้ก่อน ผมก็จะยิงคุณนั่นแหละนะ ดูสิ เอาละเพราะว่าคุณแย่งยาผมไปไงนายเราต้องมาเป็นพวกกันไหมล่ะ โอกาสน้อยแล้วนะ ที่กระสุนแดงมันจะออกไปใส่หัวคนนั้น เฮ้ย เอาไหมล่ะผมแดง เออสวย <laughs> นายแย่งยาเราไปใช่ไหมเธอเอ้ย เก่งมากผมแดง นี่แหละแย่งยาผมไปไง มาครับรอบที่2มาดูสิว่าเราจะได้ของอะไรบ้างขอเป็นยาได้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้ครับแต่ว่าเอาไว้ก่อน มีอีกไหมอันนี้อะไรอ่ะเอาไว้ก่อนครับ อันนี้อะไร ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ โอ้กระสุนแดงอยู่ที่4ครับแล้วก็กระสุนดำก็อยู่ที่4นะแล้วมาดูกันว่า ใครจะได้ยิงก่อนไอ้เสื้อขาวเหรอ เสื้อขาวได้ยิงก่อนแน่ๆเลยทุกคน โอ้โห เอาละใครจะเป็นคนถือปืน อุ้ยอันนี้มันมีกรงด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะทุกคน เอ้ยมันเล็งใส่กันแล้ว โอ้โห หงายหลังเลย ตอนนี้กระสุนแดงเหลือ3ครับ เอาละ เราต้อง ผมเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนเดิมครับว่าผมจะได้กระสุนดำเพราะว่าอะไรผมมีโชคค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าผมเอากระสุนดำไปยิงใส่คนอื่นมันคงเสียดายใช่ไหมล่ะ งั้นก็ต้องเป็นผมไหมล่ะ เอาละ อะไรมันจะซวยขนาดนั้น <laughs> ว่าจริงทุกคน เราไม่ได้ตายกับคนอื่นนะเราจะตายกับตัวเองเอ้ย มันเหลาอ่ะ เพื่อน ตอนนี้เราลุมอยู่ที่ผู้หญิงนะ เอ้ยเสียดายไหมล่ะตอนนี้แดง1ดำ2นะครับ บ้าจริง เอาละตอนนี้ดูสิว่าผมขาวมันจะยิงใคร เอ้ยเอาว่ะมัน ใส่กุญแจมือคนนี้แล้วมันคงไม่เป็นผมนะ อันนี้คืออะไรอ่ะโทรศัพท์เหรอ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ถ้า มันยิงคนนี้ก็น่าจะดีอุ้ยเหล่าด้วยเอาละเตรียมได้เลย เอ้ยกระสุนดำออกไป3แสดงว่าโอกาสที่จะเป็นกระสุนแดงค่อนข้างที่จะเยอะกว่าสิ อันนี้คืออะไรผมขอใช้ดูหน่อยแล้วกัน ทิศทางการหมุนถูกแก้ไข โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะขโมยสิ่งของได้ทันที ปึ๊บ ผมจะเอาอะไรดีอ่ะผมเอาเป็นกุญแจละกันไม่ได้เอากุญแจไปใส่คนนี้เค แล้วก็เอานี้มาตัดสิ ปึ๊บ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวค่อยตัดแล้วกัน เราเล็งไปที่ อะไรอ่ะขนวงขบวง เอาล่ะผู้หญิงเตรียมตัวนะเธอ เอ้ยเจ็บไปสิ เหลือ3เป็นไงล่ะถูกลุมใช่ไหมล่ะเอาล่ะยังเป็นเราอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ กระสุนแดงยังเหลืออีกใช่ไหม ปึ๊บเหลาเลย ปุ๊บ เราก็จะเอาปืนมายิงที่ ผู้ชายดีกว่าไหมเอาละ เอาแบ่งไป โอ้ยไม่ออกเสียดายนะต่อไปคงจะเป็นแดงแล้วสิ เอ้ยผู้หญิงว่า มันคงไม่ยิงผมหรอกมั้งทุกคน ว่าแล้ว <laughs> โอ้ยแล้วเป็นแดงด้วยเอ้ยโอ้โห โอ้โหเลือดเราเหลือ2ว่ะต่อไปมันคงจะเป็นดำสินะเพราะว่าแดงมันหมดแล้ว อุ้ยมันเหล่าด้วยว่ะ หรือว่ามันจะเป็นแดงวะผมว่าแดงมันไปหมดแล้วนะ เอ้ยเพื่อน เพื่อนเอาแบบนี้โอ้ โห โอ้ยโชคร้ายจริง โอเค ถือว่าเราดวงซวยไง บ้า เราเด็กสมอลเล่ไปแล้วโอเค รอบแรกไม่เป็นไรทุกคน ถือว่าเราวอร์มแล้วกันนะ เมื่อกี้เราวอร์มไงเราไม่ได้เอาจริงแต่ถ้าเราเอาจริงแล้วก็ ไม่มีใครสามารถชนะเราได้แน่ๆเลย <laughs> เมื่อกี้ก็พูดแบบนี้นะ <laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ เรามาดูกันว่า มันจะมีคนเล่น4คนหรือเปล่าค่อนข้างหายากมากเลยนะ อันนี้ อุ๊ยมันยิงกันอยู่เลย พวกนี้ก็ยิงกันอยู่ครับ แสดงว่าเราต้องรอ เอาละเกมต่อไปคุณพร้อมไหมผมแบบพร้อมแล้ว แต่ว่ารอบนี้เรามากัน4คนเลยนะครับ เรามาดูกันว่า รอบนี้ผมจะมานี่ไงนี่ไงไอ้หัวขาวผู้หญิงคนนี้ เดี๋ยวผมจัดการ ไหนดูสิเราได้กุญแจมาครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ปึ๊บมีกล้องส่องโอเคถือว่ามีความแม่นยำไปอีกระดับครับ มาผมพร้อมแล้วนะ รอบนี้ดูสิว่ากระสุนแดง2แล้วก็ดำ3ครับ ก็ถือว่าโอกาสที่จะออกดำค่อนข้างที่จะเยอะนะ ชีวิตเรามี5ชีวิตต่อคนนะครับ เอ้ย รอบนี้มาดูสิว่าใครจะได้เป็นคนเริ่มก่อนนะ ไม่ใช่คนนี้แน่ๆเลย ไม่รู้ว่ามันวนไปฝั่งไหนนะครับเนี่ย เอ้ยโอ้โหมันยิงคนนี้เลยต่อหน้าเลยเอ้ยดำว่า แสดงว่าอันนี้เป็นดำ ต่อไปคงเป็นผมสินะ ปึ๊บผมก็คงเอาผู้หญิงคนนี้มันแค้นไงบอกเลยว่ามัน ตอนนี้แดงเหลือ2ดำเหลือ1แล้ว อย่านะ เอาคนนี้ได้ไหม เธอไม่ต้องเอาฉันหรอกเพราะว่าเราเพิ่งเจอกัน โอ้ยคิดหนักซะด้วย อะไรอ่ะ เอ้ยมันยิงคนฝั่งซ้าย วิแสดงว่าเหลือแดงอีก2ชิบหายแล้ว คนนี้ต้องได้ยิงแล้วก็คนนี้ต้องได้ยิง หวังว่าจะไม่เป็นเรานะ <laughs> มันเล็งใส่ผู้หญิงเว้ย เอาสิแล้วอีกคนนึงคนนี้ จะเล็งใส่ใครอุ้ยออกไปแล้ว โอ้โหยิงแล้วก็ออกเลยแสดงว่าสงสัยว่า ชิบหายเลยเอ้ย เอ้ย เอาละเอ้ยทำไมมันเป็น เอาหมดแล้วหรอ บ้าจริง หรือได้ขโมยของว่ะ ปึ๊บ ได้เลือด โอ้ไม่ใช่สิน้ำอัดลมนี่ไงเลือด เค รอบนี้นะครับ อุ้ยดำ5แดง2พระเจ้า แสดงว่าโอกาสค่อนข้างที่จะยากครับที่มันจะออกแดง งั้นผมก็ ลองใส่ตัวผมเลยละกันมันคงไม่ออกแดงสินะถ้าแดงมันคง เอ้ย อะไรมันจะซวยขนาดนั้นวะ เอ้ย บ้าแสดงว่าดำมันเหลืออีก5เวียนนี้รีบกินเลยว่ะ กลัวผมแย่งละสิ แสดงว่าดำมันเหลืออีก5เลยแดงเหลืออีกแค่1ครับ บ้าโอกาสมันลงที่ผมตลอดเลยเหรอ บ้านะ เออ วิมันส่องว่ะ แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นดำแน่เลย ผมว่านะ เฮ้ยมันขังด้วยขังผู้หญิงด้วย เฮ้ยแดงเหรอ อุ้ยเจ็บ แสดงว่าต่อไปก็คงเป็นดำล้วนแล้วสิ ใช่ไหมทุกคน ก็คงเป็น ดำสินะ ผมขอกินเลือดได้ไหมเพราะว่าเลือดผมมี4ขอกินแล้วกัน ก่อนมันจะหายแสดงว่าอันนี้ก็จะเป็นดำหมดเลย เอาละ มันคงไม่แดงสินะ ปึ๊บ อันนี้ก็แดงเหมือนกันแดงเหมือนกันอะไรล่ะดำโอเคนอกนั้นก็ดำหมดแล้วครับเพราะว่าแดงมันไปหมดแล้วนะ ปึ๊บเพราะแดงมันมี2ไง โอเค เรามันจะซวยอะไรขนาดนั้นนะรอดูครับต่อไป น้ำมันนี่คือช่วยอะไรอ่ะไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้ ที่ซองโอเค โอ้ยดำสี่แดงสี่พระเจ้า อันนี้มันมีที่ลักขโมยว่ะ ปึ๊บ ผมขอคุณ ส่องดูก่อนแล้วกันครับ ว่ามันจะแดงหรือดำอุ้ยแดงว่ะเราไม่มีที่ตัดนะเนี่ย ปึ๊บอันนี้ กุญแจมือเราใส่คนนี้ครับเพราะว่ามันมีที่ขโมยของค่อนข้างเยอะมากเลยนะโอเค ปึ๊บเราก็จะยิงหมอนี่ นายดูสิ ตามเตะไปดีโอเค เฮ้ย นายจะเอาแบบนี้กับเราใช่ไหมได้ดิ เอาละต่อไปตาผู้หญิงแล้วสินะ หวังว่าเธอคงจะไม่ยิงฉันนะฉันน่ะร่วมมือกับเธอค่อนข้างดีเลยนะ แต่ถ้าเธอมายิงฉันฉันก็คงจะไม่ให้โอกาสเธอแล้วนะรอบนี้ รอดูครับว่ามันจะยิงใคร มันยิงคนตรงข้ามแสดงว่าต้องเป็นแดงแน่ๆเลย เก่งมากเธอทำได้ดี ต่อไปเหลือ3และชีวิตมันต่อไปคงเป็นผมสินะ โอกาสแดงต่อไปโอกาสดำค่อนข้างที่จะน้อยแล้วครับ กินก่อนละกัน แดงออกไปอีกแล้วต่อไปคงจะเป็นดำสินะ ปึ๊บ อันนี้คืออะไร ย้อนคำสั่งเลี้ยวไปฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค ผมขอเป็นตัวผมละกันเพราะว่าดำมันยังไม่ออกเลย มันต้องเป็นดำบ้างสิถ้าเป็นแดงแบบนี้ผมจะสวยเอานะสวย ต่อไปผมก็จะซอง ปึ๊บ โอเคดูซิว่ามันจะเป็นแดงหรือดำอุ้ยแดงสวยงามสิครับแบบนี้ ผมจะหยิบปืนขึ้นมาแล้วเล็งไปที่ ผู้ชายก่อนละกัน นายอ่ะมันไม่สมควรที่อยู่ในเกมเลยสักนิด เจ็บไหมล่ะ โอ้ยเหลือ2แล้วสินะ ต่อไปลูกกระสุนนายจะใช้อะไรอ่ะ เลือดนายก็ไม่มีแล้วนะ นายจะยิงเลยเหรอมันดำนะ บอกเลยมันหมดแล้วนะ นายจะเอาแบบนี้มันก็ไม่ดีนะครับเอาละเธอจะส่องอะไร มันมีแค่ดำไปหมดแล้ว เธอจะยิงใส่ตัวเองงั้นเหรอ ข้ามกระสุนไปงั้นเหรอ ดำสินะนั่นไง ต่อไปมันก็คงจะเป็นดำอ่ะเธอ มันหมดแล้วแดงอ่ะ เห็นไหมบอกไปแล้วว่ามันหมดแล้ว โอเคต่อไปคงเป็นรอบที่4แล้วสินะ โทรศัพท์ กล้อง โทรศัพท์ พระเจ้า ต่อไป ดำ3แดง2งั้นเหรอ ผมว่าโทรศัพท์มันช่วยอะไรครับเดี๋ยวเราลองใช้โทรศัพท์นะ เปลือกที่5ว่างเปล่า เอ้ยเอาอีกหน่อยละกัน มันซ้ำกันนี่ว่าเปลือกที่5ว่างเปล่างั้นเหรอ งั้น เวียนี้มันมีขโมย3อันเลย ผมขอเอายิงตัวเองละกัน ผมจะเสี่ยงยิงตัวเองดูสิว่าผมจะรอดหรือเปล่า บ้าจริง <laughs> ใครมันจะซวยไปเท่าผมวะทุกคน แดงเหลือ1ผมซวยมากเลยนะ โอ้ยมันใช้เยอะมากเลยนะมันใช้โทรศัพท์เปลือกที่5ว่างเปล่าโอเค อุ้ยมันสูบฉีดอะไรก็ไม่รู้ เอาสิ นายพร้อมหรือยังอ่ะ นายจะล้างแค้นใครอ่ะ ผมแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็แค้นคุณนะบอกไว้ก่อน จะมาลงที่ผมมันก็ไม่ได้อ่ะมันจะเอากระสุนออกครับ กระสุนแดงออกแสดงว่านอกนั้นก็เหลือดำสิ เฮ้ยกระสุนแดงมันมีสองนะ ขโมยอะไรอ่ะ ขโมยเลือดเขาเหรอ เออขโมยเยอะนี่ เอ้ยมันก็ โอ้ยมันขโมยที่ส่องผมไง บ้า มันดำหมดแล้วนายไม่จำหรือไงอ่ะเพื่อน นอกนั้นก็คงจะเป็นดำแล้ว นอกจากนายจะยิงใส่ตัวเองนะ ทิศทางการหมุนถูกเปลี่ยนเหรอ เอาละ นายยิงใส่เขาทำไมอ่ะเพื่อน มันก็มาฝั่งเราอะดิ เห็นไหมล่ะ หมุนมาหาเราสินะ ต่อไป ขอขโมยเลือดหน่อยละกัน ขอขโมยเลือดนะครับ เห็นว่าเลือดเยอะมากเลย ชื่นใจ อันนี้ก็คงจะยิงใส่ผมเพราะว่าลูกที่ห้ามันว่างเปล่าไง บอกแล้วว่าลูกที่ห้ามันว่างเปล่า เอาละ ต่อไปรอบที่ห้าครับ เป็นที่สองอีกแล้ว อันนี้เป็นขโมย สวยงาม เป็นที่ตัดครับ โอเค อุ้ยแต่ว่าอันนี้แดง3เลยนะดำ2นะ แต่ว่าโอกาสก็แดงค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดโอกาสแดงน้อยผมก็ยังโดนอ่ะ คิดดู เอาละ ไหนขอส่องดูหน่อยละกันครับ ใช้แว่นขยาย อันนี้มันเป็นแดงสิ ผมขอเลื่อยตัดหน่อยละกัน ถ้าผมยิงผู้ชายคนนี้จะตายเลยใช่ไหม แต่ผมเอาผู้หญิงดีกว่านะ ปึ๊บ เอามา ตายไหม ไปสิสอง เจ็บสินะ แต่นะเธอก็มีเลือดอยู่แล้วนี่ เอาละ เธอจะล้างแขนใครอ่ะ ตอนนี้เลือดผมมี5นะ คุณยิงมาก็คงจะเป็น ไม่รู้สิ ทิศทางการหมุนถูกแก้ไขอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันส่องด้วย โอ้ยแสดงว่ามันเล็งมาที่ผมอะสิแบบนี้ โอ้ยเต็มเตียวขอโทษครับเพื่อนขอโทษ โอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรครับเราจะมีอีก3เลือดเลย เอาละเราเห็นเลือดอยู่ฝั่งนั้นครับฝั่งขวามือแล้วยังไงล่ะ เราขโมยอันนี้มาได้ไหมขโมยอะดรีนาลีนปุ๊บ ไม่ได้ครับ ต้องขโมยเลือดเท่านั้น โอเค ขอเติมเลือดหน่อยละกันเพื่อน อันนี้ขอยกสดละกันแสดงว่าแดงไปแล้ว2อันนี้ก็ต้องเป็นดำไหม เฮ้ยแดงว่ะต่อไปก็คงเป็นดำ2อะสิใช่ไหมเพราะว่าแดงมันมี3เว้ยแล้วดำก็อีก2เพื่อนนายไม่ได้เล่นหรอกนะ แต่ผมยังมีแรงแค้นกับผู้หญิงคนนี้อยู่ คิดว่าเธอจะหนีผมไปรอดนะในรอบนี้ ไม่มีทางบอกไว้เลย โอเคต่อไปรอบที่6ครับทุกคน ปึ๊บได้โทรศัพท์ ได้กุญแจ โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ แค่นี้เหรอได้น้อยจังเลยเพื่อนอุ้ยนี่มันได้ยาอีกแล้ว รอบที่5อุ้ยกระสุนแดง2ดำอีก5อย่างน้อยผมก็ขอส่องก่อนละกันนะ ขอดูสิว่าลูกสุดท้าย มัน คืออะไร เปลือกที่3ว่างเปล่า แต่เปลือกที่1นี้สิ น่าสนใจนะ ผมว่าเปลือกที่1ก็คงจะไม่ใช่ดำหรอกไม่ใช่แดงหรอกมั้ง เอ้ย อะไรมันจะซวยขนาดมันวะแสดงว่าเปลือกที่2เนี่ยเราต้อง ใส่ คนขาวไปแล้วเราก็จะจับปืนขึ้นมาเล็งไปที่ผมขาว ดูสิ เจ็บไปดีผมเดาถูกไง เจ็บไหมล่ะเธอ หน้าชาไปสิ <laughs> ต่อไปมันก็คงจะเป็นดำครับเปลือกที่3นะ เอาละ นาย เฮ้ย เอาแบบนี้เลยเหรอ นายจะหักหลังกันแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ดื่มด้วยเปลือกที่3ออกไปแล้วครับสีดำ เอ้ย ทิศทางถูกแก้ไขอีกแล้ว นายจะร่วมมือกับผมขาวไม่ได้นะ ชิบหายแล้ว เอ้ย มันดำไงนายตอนนี้เปลือกดำไปออกไปเท่าไหร่แล้วไป3แล้วใช่ไหม เอาละ เหลือแดงอีก1ดำอีก2ชิบหายแล้ว เอ้ยโอ้โหย โอ้โหยอุ้ยผมขาวออกไปแล้วนี่ แสดงว่าเหลือเรากับนายแล้วสินะ เอาละ ขอใช้โทรศัพท์แล้วกัน เปลือกที่สองเอ้ยมันยิงไปแล้วนี่ เฮ้ย แสดงว่ามันต้องเป็นดำทั้งหมดเลยไหมอะ เพราะว่าแดงมันไปหมดแล้วไง โอเค มา ใครออกก็ถือว่ายอมแพ้ไปนะแต่ว่าเราอะยังไม่ยอมแพ้นายสักหน่อย หมดหรือยังโอเคต่อไปรอบที่7ครับใครออกคนนั้นแพ้นะนาย ยาที่ตัด แล้วก็โอเค รอบนี้ แดง2ดำ2โอกาสก็ค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ใช่เลยที่จะไม่มีโอกาสที่จะออกแดงนะ รอบแรกเดี๋ยวผมกินยาไปก่อนแล้วกัน โอเค พอกินยาเสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้ ก่อนมันจะลักขโมยผมนะ อะไรออกดำออกไปแสดงว่าเราตัดเลย มีโอกาสที่จะออกแดงค่อนข้างสูงนะ เอาสิมาเพื่อนเตรียมตัวถ้าออกแดงนะครับเราจะชนะเกมนี้ไปเลยนายพร้อมหรือยัง นับ1 2 3เรียบร้อย <laughs> ผมชนะเกมนี้ไปน่าอับอายนะนายแพ้เราอ่ะ ถูกตัดออกนี่ไงผมได้เงินไง ทั้งหมด100 ล้าน ก็ขอแสดงความยินดีกับผมด้วยนะครับชิบะเฮ้ยเราเป็นฝ่ายชนะไงโอ้โห ดูดิ กระสุนยิง7นะครับ ถูกปล่อยออกมา19เลยนาทีที่เสียไปก็คือ18นาทีเราเล่นไปได้เงินมา670ดอลลาร์นั่นเองนะครับ โอเค โอ้โหเกมนี้อย่างน้อยเราก็ล้างแค้นผู้หญิงผมขาวได้วะใช่ไหมทุกคนโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมขอฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยละกันเนาะโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะถือว่าเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ